สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับ วันนี้ซันมาที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับเขาจะมีงาน ใต้ร่มพระบารมีสองร้อยสี่สิบเอ็ดปี กรุงรัตนโกสินทร์นะครับพอดีว่าซันอ่ะกินข้าวอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะทุกคนแล้วก็มี inbox ไปดังติ้งเลยบอกว่าน้องซันเรารู้เลยว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าช่วยมาที่งานสองร้อยสี่สิบเอ็ดปีกรุงรัตนโกสินทร์ที่วัดประยุรวงศ์พาเดินดูหน่อยเราก็เลยแบบจากสามย่านมิตรทาวน์นะครับก็มาประมาณ สองถึงสาม สถานีก็เลยนั่งรถไฟฟ้ามานะพาทุกคนมาเดินชมนะเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีงาน <laughs> เพราะว่าส่วนมากจะเป็นทาง ผู้ชมนะที่พาเรา ที่แบบเป็นคนบอกให้เรามานะเราก็จะแบบว่าเดินตามเหมือนแบบตามเข้ามานะ ถ้าผู้ชมบอกว่าให้ไป ที่นู่นที่นี่เราก็จะไป พาไปเดินชมนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอก ที่เขาจะขายของ แต่ว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับมีมีเนี่ยร้านน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูในวัดด้วยเพราะว่าในวัดก็จะมีแบบจุดขายของเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองเดินดูนะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะ อ๋อนู่นไงด้านในหูด้านในก็เยอะอยู่ อันนี้คือเป็นแบบบริเวณด้านหน้าวัดนะเดี๋ยวข้ามถนน เพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณด้านนี้คือถนนเทศบาลสายหนึ่งนะครับ ด้านหลังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นทางที่มาจากสะพานพุทธนะถ้าสมมติว่าใครมารถไฟฟ้าเหมือนซันนะสามารถที่จะออกเอ่อที่ ที่ที่สถานี สถานีอะไรนะ <laughs> สนามชัยออกที่สถานีสนามชัยประตูห้านะครับแล้วก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับมาที่สะพานพุทธแล้วก็เดินลัดเลาะตามสวนมานะฮะก็จะมาถึงที่บริเวณจุดนี้พอดีนะใต้ร่มพระบารมีจริงๆอ่ะงานใต้ร่มพระบารมีเนี่ยเขาจะมีแบบจัดอยู่หลายที่นะซึ่งอันนี้คือเป็นที่ที่สองเมื่อวานเราไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับอันนี้ก็จะมีคนบอกเหมือนกันว่าให้ไปที่นั่น <laughs> วันนี้ก็มีคนบอกให้มาที่นี่แล้วก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราพามาเดินชมนะ โอ้อันนี้เป็นขนมทุกคน น่ากินมาก ฝักบัวนะฮะก็เดี๋ยวพาแบบ เดินเข้าไปชมภายในงานกันดีกว่าเนาะ เนี่ย ด้านข้างเขาก็จะมีขาย สินค้าและอาหาร วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้ไม่ได้เอากล้องมานะทุกคน เพราะว่ากะว่าจะมานั่งกินข้าวไง คือนั่งรถไฟฟ้ามากินข้าว แต่ว่าเอ่อมีพี่เขาบอกว่าแบบมีงานแล้วก็เลยอาจจะต้องใช้มือถือในการที่จะถ่าย พาเดินชมบรรยากาศแทนเนาะ เฮ้ยนี่ของคุณป้า อืมน่ากินเชียว เป็นแบบว่า ข้าว ข้าวเกรียบว่าวสามสิบบาทนะฮะ อันนี้มีข้าวเกรียบปากหม้อด้วย ข้าวเกรียบปากหม้อ ขนมถังแตกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปจุดใหญ่ของวัดก่อนแล้วกันเนาะ สตรอเบอรี่ โอ้ โอ้จุฬามาแสดงว่าเย็นนี้น่าจะมีการแสดงที่แบบว่าอลังการอยู่นะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาที่วัดนะครับ เข็นรถจุฬามา น่าจะเป็นการแสดงน้องๆน่าจะมาแสดงอ่ะ อันนี้ขนมเหรอ อ๋อ สามสิบบาท อ่ะเดี๋ยวพาเดินชมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นขนมไทย นี่เลย อันนี้ก็เป็นแบบ ไข่ อืม โอ้ตอนนี้รถติดนิดหน่อย อืม ครับโอ้ยขนม ชุดละสามสิบบาทชุดละยี่สิบห้าบาทนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ที่วัดประยุรวงศ์อาจจะพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเป็นบูธเล็กๆขายสินค้าได้เยอะพอสมควรเนาะ นี่ ไป ขนมก็ประมาณนี้คือตอนนี้ห้าโมงเย็นเขาน่าจะมีการแสดงประมาณหกโมงเย็นเหมือนอีกที่หนึ่งอะเนาะ ร้านน้ำร้านอะไรแบบเนี้ย เนี่ยร้านขายของกินทั้งนั้นเลย เยอะแยะเลย เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เฮ้ยขนมฝรั่งกุฎีจีนเดี๋ยวเราซื้อขนมฝรั่งไปกินที่บ้านด้วย นี่ไง นี่จะเป็นจุดใต้ร่มพระบารมีสองร้อยสี่สิบเอ็ดปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ อ๋อนี่เขามีแบบ พิธีการอยู่วันที่ยี่สิบสาม สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจะมาร้องเพลงนะ ช่วงประมาณ อ๋อมันก็ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะฮะ ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะงานเขาอะนี่ไงวงดนตรีน้องๆมาแล้วไปตรงนี้เป็นเขามอนะครับด้านในเขามอเขาก็จะมีสินค้าจัดจำหน่ายเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน อุ้ยมีแบบ อุ้ยมีอันนี้ด้วยมีบัว อ๋อนี่จะเป็น เอ่อสาธิต ตอกสลักดุลน้ำสมุนไพรนะครับ อ๋อเนี่ยเยอะแยะเลย อ๋ออันนี้เป็น สาธิตงานศิลปะหัตถกรรมชุมชนวัดประยุรวงศ์นะครับ นี่ พี่ดูพี่ก็ทำสวยมาก ด้านในก็จะมีเอ่อนวดนวดแผนโบราณนะครับใครมาก็สามารถมานวดแผนโบราณตรงนี้ได้น้ำดื่มสมุนไพรข้าวโพดคลุก เนยนะครับยี่สิบบาท ครับ เอ่อเดี๋ยวฝั่งทางนี้ก็ ดูให้ดูบรรยากาศนะเห็นไหม คนเยอะมากอันนี้ก็เฮ้ยด้านนี้มีวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อนี่ไง อ๋อเขาจะมีแบบผักสดอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านบน อ๋อด้านนี้จะเป็น เอ่อค้างคาวเผือกนะครับ อู้ ยี่สิบบาท ค้างคาวเผือกอาหารว่างไทยสมัยอยุธยานะฮะ ไปเดี๋ยวเราพาแบบไปเดินชมด้านนี้ต่อนะ ว่าด้านนู้นเขาจะมีขายแบบรอบๆเขามอนะทุกคนก็เดี๋ยวพาไปเดินดูดีกว่าว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง คือบางทีก็เขินไง เพราะว่าเรา เอ่อพูดไปด้วยเดี๋ยวคนก็ แหวกทางทุกคนแหวกให้เราให้เราเข้าไป อ๋อมีอะไรบ้างอ๋ออันนี้ข้าวโพดคั่ว ป๊อปคอร์น ไปเดี๋ยวพาไปดูมีไอติมกะทิด้วยนะฮะอันนี้หนองจอก อ๋อเป็นเนื้อสเต๊ะ ครับ อ่าตรงนี้เป็นเขามอนะครับของวัดประยุรวงศ์นะ ถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะมา ชมบรรยากาศเขามอตรงบริเวณด้านนี้ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชม อืมอ๋อด้านในเขาจะเป็นแบบเหมือนของ อันนี้เฉาก๊วย เหมือนของพิพิธภัณฑ์พระนครเขาก็จะมีจุดสาธิต สินค้าต่างๆอยู่นะครับ อันนี้ของแครงกะทิสด วิทยาลัยพาณิชยการบางนานะครับ ถ้วยละสามสิบโอ้น่ากินนะไปเดินไปทางนี้ดีกว่า อ๋อด้านหลังก็มีด้านหลังก็มี อย่างของ เอ่อพิพิธภัณฑ์น่ะเขาก็จะตั้งอยู่ด้านหน้าเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็จะอยู่ในเขามอนะครับ อ่ะนี่เดิน <laughs> ก็วนๆอยู่ในเขามอนะทุกคน วิถ้าภาพมันไม่ชัดขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราใช้มือถือไงมันอาจจะวืดวัดวืดวัดนิดหน่อย ครัวพระนคร โอ้ขนม น่ากินมาก อ่ะอันนี้ น้ำสมุนไพรน้ำหวานอะไรเงี้ยนะครับ หูดูเต่า <laughs> ให้อาหารเต่าอ่ะ ให้อาหารเต่า เต่าเยอะมาก ไป เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในนะฮะ เดี๋ยวลองเดินรอบๆดูว่ามีอะไรอีกนะ ร้านค้าเขาจะมีอะไรขายเพิ่มเติม จุดตรงนี้ก็จะเป็นแบบ จุดให้อาหารเต่า ดูน้องเต่า ดูน้องเต่า อืม ไปเดี๋ยวเราเดินต่อเนื่องนะฮะ อ๋อเขาจะมีแบบเป็นจุดขายสินค้าเรื่อยๆเนาะแล้วแต่ว่าเราแบบสนใจที่จะช้อปปิ้งอะไร อันนี้หมูสะเต๊ะ อ๋อเป็นไก่
มีไหมไม่หยิบเองได้
ไก่สะเต๊ะ ข้องแครงเหนียวนะครับ อืม เฉาก๊วยนมสด นี่เป็นอะไรขนมไทยนะครับโอ้ขนมไทยมะม่วงขนมไทยอะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะเลย ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี
ยี่สิบบาทเลยค่ะข้าวเหนียวมะม่วงยี่สิบบาทค่ะ
มา ตรงนี้จะเป็นของ วิทยาลัยสารพัดช่างเอ่อธนธนบุรีนะครับมีแช่เท้าสมุนไพร เอ่อมีแช่มือสมุนไพรนวดคอบ่าไหล่นวดเท้า แล้วก็ปวดประคบ นวดประคบนวดตามจุดสปา ต่างๆนะฮะ อันนี้เขาจะมีแบบว่าสิบห้านาทีอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะทุกคนถ้าแบบสนใจก็นี่เขาจะมีจุดตรงนี้ที่แบบ สมุนไพรนวดนะฮะ อันนี้วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับ อ๋อก็จะขายขนมนะของมีนบุรี ด้านนี้ก็เนี่ยขนมที่เราเราเดินผ่านมาอันนี้ธนบุรีเหมือนกัน อันนั้นคองแครงนมเหนียว ไป
อร่อยอร่อย
ไปเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะครับไปดูบรรยากาศงานด้านนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมนี่แล้วก็เดินออกไปทางนี้ตอนนี้อยู่ในเขามอ ร้านค้า ขนมโค ขนมโคกะทิเปียกสาคูมะพร้าวอ่อนนะฮะ อ๋อ โอ้นี่ไง แบบมีหลายอย่างเป็นของวิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินออกไปด้านนอกเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าเนาะ
ประชาชนทั่วไป
เดินออกมาจากเขามอแล้วนะครับตรงนี้ถ้าไปด้านซ้ายเนี่ยอันนี้จะเป็นเวทีการแสดงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงตอนประมาณแบบห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะฝั่งด้านนี้ก็จะมีของขาย
สามารถที่สมัครได้เลย
อ๋อมะพร้าว
สมัครนั้นท่านไม่ต้อง
อันนี้คือรังนกโบราณอู้
กลางจะเตรียมวัตถุดิบมาให้
อ๋อรังนกโบราณทุกคน
นะครับทีมงานเริ่มทำการแข่งขัน
สนใจปะ เดี๋ยวเขาตรงฝั่งด้านนั้นเขาเริ่มจะเตรียมตัวกันแล้วนะจะมีการแสดงดนตรีนะครับห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินดูของกินก่อนเพราะว่าของกินของกินคือเอ่อ is my life <laughs> เออ อ่ะอันนี้เป็น ร้านกาแฟนะฮะ
หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ตลาด
ในทุกๆทีมใช้เวลาไม่เกินนี้เจ็ดแปดส่งก่อน
รั้วเหล็กวัดประ ประยูรนะฮะ สามศาสนาสี่ความเชื่อวัดประยูร
ทีหลังก็ส่งทีหลังนะครับโดยทีมส่วนกลางนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน
อืมอันนี้ก็เป็น
ผอรุ่งกีฬาภูเจริญท่านผู้บริการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวพา
ขนมนะครับ ตะกร้าละสามตะกร้าละสามสิบบาทนะครับทุกคน
นะครับและท่านผอยุทธพิมพ์สอนนะครับ ท่านผู้บริการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเตรียม
ถ้าสนใจก็มาได้เลยอันนี้ก็จะเป็น ขนมบ้าบิ่นของชุมชนวัดประยุรวงศ์นะครับ
สองวิทยาลัยที่ร่วมมือกันในส่วนที่เปิดเวทีการแข่งขัน
ตะกร้าละสามสิบบาทหอมมากน่ากินมาก
และการประกอบอาหารครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน
พามาดูตรงนี้ไส้กรอก อีสานของชุมชนวัดประยุรวงศ์มากันนะครับ
และ แล้วมันเต็ม
นี่ไม้ละยี่สิบบาทนะครับถ้าใครแบบ
เพราะเรามี จำกัดใน
อยากกินหอมมาก
ทีมขณะนี้ทีมงานบอกว่า
น้ำลายไหล อันนี้เป็นยำทวายนะครับอ๋อเป็นยำทวายยำทวายเดี๋ยวเราให้ดูเป็นของชุมชนกุฎีจีนเหมือนกันนะยำทวายเป็นยำไทยแบบโบราณที่คนรุ่นใหม่มักไม่ค่อยรู้จัก เป็นยำออกรสเปรี้ยวหวานรสไม่จัดราดน้ำยำคลายน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะหรือน้ำราดข้าวนะครับ อ๋อเนี่ยเป็นยำทวายก็จะแบบมีเครื่องปรุงประมาณนี้
ทุกเหมือนกัน
น้ำพริกอ่องนะฮะชุมชนกุฎีจีนนะครับ
อย่างไร
อืม อันนี้เป็น น้ำพริกอ่อง
คุณเลือก
ชุดละห้าสิบบาทนะครับ
เป็นอะไรให้ใส่
ขนมจีนนะครับมีน้ำเงี้ยวข้าวซอยนะครับ
มาดูส่วน
อืมลำแต่หนา
ทีมนั้นก็จะมี
อันนี้ก๋วยก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อนะครับชุมชนชุมชนกุดีขาวนะครับ อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นน้ำใสนะครับ อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำ ทั่วๆไปเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือร้าน ของกินต่างๆที่เราสามารถที่จะเดินมาแล้วก็มาช้อปปิ้ง ของกินต่างๆได้นะครับภายในวัดประยุรวงศ์นะครับซึ่งวัดประยุรวงศ์ก็จะมีแบบว่าสถานที่ไหว้มีมีเจดีย์สีขาวใหญ่มากเลยนะที่เราเคยพาขึ้นไปด้านบนแล้วสองสามรอบแล้ว
และถ้าเกิดพรุ่งนี้วันนี้ท่านมาอาจจะว่ามาไม่ทันเพราะว่า
<laughs> ทำคลิปที่นี่ประมาณสองสามรอบแล้ว แต่ว่าก็ ยังทำได้เรื่อยๆเพราะว่า
ทีม
ชอบมาไหว้พระที่วัดประยุรวงศ์เหมือนกันนะครับ
อาหารเช่นเดิม
อันนี้เป็นผัดไทยนะครับผัดไทยชุมชนประยุรวงศ์นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ผัดไทย
ที่จะนำบัตรประชาชน
นี่บรรยากาศแบบ
ก็ประกอบ
ผัดกันสดๆพันกันสดๆภายในงานเลยนะอันนี้เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็แน่นมากเลยทุกคน
พรุ่งนี้ท่านสามารถ
อ่ะเดี๋ยวเรา
มาลงเผื่อ
ก็จะไปในร้านถัดไปนะครับไปดูบรรยากาศร้านถัดไป อันนี้อะไรต้มลาวต้มแซ่บอ๋อมีต้มลาวต้มแซ่บเดี๋ยวให้ดูต้มลาวต้มแซ่บ อ๋อนี่ไง เป็นร้านต้มแซ่บนะครับถ้าใครสนใจก็แวะมาที่ร้านต้มแซ่บได้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ เพื่อสุขภาพ แต่นี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงไก่นะฮะ อืมก๋วยเตี๋ยวแกงไก่ ขนมจีนคั่วไก่นะฮะแล้วก็มีเป็นน้ำพริกมะขามทรงเครื่องนะครับ เอ่อของชุมชน วัดอนงคารามนะครับ อ๋อเนี่ยเขาจะมีแบบขนมจีนแกงไก่คั่วนะฮะห้าสิบบาท เอ่อข้าวหนุน อ๋อข้าวหนุมาน <laughs> ใช่ไหม ข้าวหนุมานคลุกฝุ่นห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็นี่นี่คืออ๋ออันนี้เป็นของบ้านสกุลทองซึ่งบ้านสกุลทองล่ะเราเคยมากินที่ตรงด้านในอ่ะเราสามารถเดินเข้าไปด้านในนะครับในชุมชนกุฎีจีนก็จะมีแบบบ้านสกุลทองอยู่เขาจะเปิดประมาณวันวันเสาร์อาทิตย์เนาะเนี่ยที่จะเป็นแบบของกินอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกมะขามนะครับผักสดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ เวทีการแสดงเวทีที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เวทีที่สองก็จะอยู่ทางฝั่งทางนู้นเดี๋ยวพามาดูฝั่งทางนี้ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับอันนี้กระเพาะปลาน้ำพริกนะครับน้ำพริกเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องยวนนะครับอยู่ที่ชุดละห้าสิบบาทครับอุ้ยมีสายไหมด้วยทุกคน โรตีสายไหมชุดละสามสิบบาทนะครับชุมชนวัดประยุรวงศ์นะฮะ กาแฟเดี๋ยวเรามากินโรงคั่วรั้วเหล็กนะครับของ เอ่อสวภากาแฟสวภากาแฟสดนะครับ สามสิบห้าบาทเนี่ยสามารถที่จะมานั่งดื่มตรงนี้ได้นะชิลๆสบายๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในงานทั้งหมดนะอาจจะแบบไม่ได้งานใหญ่มากแต่ว่าของกินก็แน่นเหมือนกันแล้วก็บรรยากาศแบบรำลึกถึงอดีตได้นะ อาจจะอาจจะแบบไม่ได้มีชุดไทยเรายังไม่เห็นมีชุดไทยนะน่าจะไม่มีชุดไทยนะคิดว่า อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือเป็นเวทีการแสดงอะที่จะเป็นเวทีการแสดงดนตรี เดี๋ยวเราพามาดูเดี๋ยวให้เขา เอ่อเตรียมพร้อมกันก่อนเนาะ ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งโอ้ด้านในก็มีด้านในก็มีอ่ะเดี๋ยวคือไปไหว้พระอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ขออนุญาต เดินชม <laughs> แล้วก็เดินดูของกินก่อนเนาะ อ่ะ ร้านแรกนะครับโอ้พามาถึงปุ๊บก็จะมีแบบหอยทอดโบราณชุมชนวัดประยุรวงศ์นะฮะอันนี้เป็นร้านด้านในนะสามารถที่มันจะมีพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันแรกจะอยู่ที่เขามอนะครับแล้วก็เดินออกมาเขามอก็ทางเข้าแล้วก็มีฝั่งตรงข้างหน้าแล้วก็ด้านใน มีจะมีแบบประมาณ สามสี่ จุดเนาะ ทอดมันปลากรายยอดมะพร้าวนะครับ อืม อันนี้ขนมดอกจอกนะครับ ขนมดอกจอกขนมไทยโบราณ อืม ขนมดอกจอก ไปมาดูข้าวหมกไก่นะครับห้าสิบบาท ครับ ครับ อ๋อได้ครับไม่เป็นไรครับ อ๋ออันนี้มีลูกชิ้น เนี่ยบรรยากาศภายในงานเขาก็จะมีประมาณนี้นะขายของแบบ เยอะมากมายเลยนะฮะ ก๋วยจั๊บโบราณชุมชนประยุรวงศ์นะครับมีก๋วยจั๊บคือจริงๆอ่ะพี่เขาอยากให้ชิมแต่ว่าเราแบบไม่ไหวแล้วเรากินข้าวเราเพิ่งไปกินข้าวมาอย่างที่บอกเริ่มต้นโอ้อันนี้น้ำน้ำราคาแก้วละยี่สิบบาทนะครับ มีน้ำชาเย็นชาดำพริกห้วยอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ยขนมไทย เมี่ยงส้มขนมไทยโบราณชุมชนวัดประยุรวงศ์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีแบบหลายอย่างนะมีแบบขนมไทยหลากหลายชนิดเนี่ยมีเอ่อทองหยิบทองหยอดไฟทอง
อะไรดูก่อนได้นะคะหอยทอดผัดไทยสูตรโบราณ
สังขยาฟักทอง เดี๋ยวลองเดินดูดูเอ๊ะตรงนี้เขามีอะไรเอ่ย อ๋อ ตรงนี้มีจับเส้น นี่ไง นวดจับเส้นนะครับ อยู่ด้าน อยู่ด้านขวา ตรงนี้เป็นนวดจับเส้น ก็จะมีแบบว่า มาจะนวดตอกเส้นบรรลือโลกด้วยคาถาพุทธคุณนะฮะ ใครสนใจก็มาด้านขวามือตรงนี้ได้ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือวัดก็จะเปิดจุดให้เราไหว้พระทุกจุดเลย อันนี้ก็เป็นผัดไทยเหมือนกัน ผัดไทยกุดีจีน ขนมจีบ ข้าวโพดคลุกเนย มีขนมโตเกียว เพราะของกินแบบเยอะมากเลย คือถ้าใครแบบอยู่ใกล้ๆ หรือว่าสามารถเดินทางได้มาได้เลยนะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ เพราะว่างานเอ่อสองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาจะเริ่มมีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า แล้วก็มีหลายที่นะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่อีกที่หนึ่งที่มีการจัดงานนะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะซันต้องสารภาพว่าซันก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าแบบเขามีการจัดงานแต่ละที่ที่ไหนบ้างนะ แต่ว่าก็จะมีแบบผู้ชมอ่ะที่แบบทักมาบอกว่าให้ไปตรงนั้นให้ไปตรงนี้อยากดูตรงนั้นอยากดูตรงนี้ <laughs> ถ้าใครแบบว่ามีสถานที่ตรงไหนหรือว่าใครอยากดูตรงไหนก็ลองทักเข้าไปในเพจ Sunny on Tour ได้นะครับ ก็แจ้งมาได้เลยว่าแบบที่ไหนมีงานเผื่อถ้าเราไปได้หรือว่าเราอยู่ตรงนั้นพอดีเราก็จะได้เข้าไปถ่ายให้ดูนะฮะ อันนี้ผ้าย้อมครามชุมชนโรงครามนะครับอุ้ยเสื้อสวยอยู่นะผ้าย้อมครามอุ้ยอยากได้เสื้ออยู่นะ <laughs> ซื้อเสื้อไว้ใส่ไปทะเลไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเนี่ยเสื้อสีฟ้าเนี่ยตัวสีฟ้าอยากได้ตัวสีฟ้ามาถึงปุ๊บเสียเงินตลอดเนี่ยเออสวยดีเดี๋ยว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 ขอเดินกันถ้าไม่มีคนซื้อเราก็ได้อ๋อกะหรี่ปั๊บชุมชนโรงครามร้านขนมบ้านพี่ภูนะฮะร้านขนมบ้านพี่ภูเนี่ยกะหรี่ปั๊บสามชิ้นยี่สิบโอ้เดี๋ยวน่ากินนะสามชิ้นยี่สิบเองครับสวัสดีครับน้ำตาลปั้นสายไหมนะครับน้ำตาลปั้นโบราณยี่สิบห้าบาทนี่มีมีน้ำตาลโบราณมีสายไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยอืมอันนี้เมี่ยงคำขนมจีบอ๋อน่าจะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดที่เราพามาเดินชมนะครับมันฝรั่งทอดอันนี้ชุมชนวัดกัลยาโอ้เนี่ยอันนี้คือก็จะประมาณนี้นะที่สามารถที่จะเข้ามาแบบเอ่อช้อปปิ้งอะไรต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราพาไปไหว้พระกันดีกว่าเนาะเพราะว่าไปไหว้พระทำบุญกันนิดนึงก่อนที่จะไปชมการแสดงนะครับอ๋อเข้ามาด้านในนี่เป็นแบบนี้โอ้สาธุอุ๊ยสวยมากเลยด้านในบรรยากาศดีดีประมาณนี้นะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุนี่นะครับสวยมาก บรรยากาศด้านใน ตรงนี้ที่เราเข้าพาเข้าไปชมเมื่อสักครู่เป็นพระอุโบสถสมัยรัชกาลที่สามนะครับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ผู้สร้างนะครับ นี่เลยนะฮะเมื่อสักครู่ที่เห็นด้านใน โอ้ตั้งแต่รัชกาลที่สามมานานมาก อันนั้นน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นพระอุโบสถใหม่หรือเปล่านะ น้อง น้องอย่าเพิ่งแสดง <laughs> เดี๋ยวพี่ไหว้พระตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไหว้พระตรงนี้ก่อนแล้วน้องแสดงนะเดี๋ยวพี่ออกมาดู เอาเข้าตรงนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ เข้าตรงนี้แหละ เข้าไปด้านในเพื่อที่ไปไหว้พระกันนะครับสาธุ อ๋อตอนนี้เราเข้าอยู่ในพระอุโบสถ อีกหลังของวัดประยุรวงศ์เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลวงพ่อองค์ใหญ่มากอยู่ระหว่างการบูรณะ ประมาณนี้นะครับไป เอาไปทำบุญด้านนอกดีกว่าไปทำบุญหลังคาดีกว่า โอ้โห เนี่ยทำบุญหลังคาตรงนี้ดีกว่าทุกคน นี่ อ๋อมีทำบุญดินทำบุญหินอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เขียนชื่อก่อน นี่ตอนนี้เราถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอ่อถ้าใครสนใจก็มาทำที่นี่ได้หรือว่าจะร่วมสมทบทุนธนาคารกสิกรไทยสาขาธนบุรีชื่อบัญชีวัดประยุรวงศาวาสได้นะครับเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ หก นะครับ เออตอนนี้ก็ รู้สึกว่าน้องๆเขาจะเริ่มเอ่อเตรียมพร้อมแล้วนะทุกคน <laughs> อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงนะเราเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือโอ้โหลมแรงมากไม่รู้ว่าฝนไม่น่าจะตกนะดูจากบรรยากาศแล้วอะ ด้านหลัง ด้านหลังเราน่าจะยังไม่ได้ขึ้นในวันนี้นะทุกคนเพราะว่าถ้าขึ้นไปปวดขาแน่ <laughs> เนี่ยเจดีย์ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ เอ่อการแสดงเดี๋ยวเราต้องรอ ให้ นักดนตรีเรียบร้อยก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะถ้าติดลิขสิทธิ์ก็คือ อาจจะไม่ได้ฟังนะ <laughs> อ่า หรือหรือให้ดูแค่นี้พอ ให้ดูแบบเป็นการเตรียมตัวพอเพราะการแสดงจริงน่าจะมีเพลงที่มันเป็นแบบลิขสิทธิ์อยู่อะอาจจะติดลิขสิทธิ์อาจจะดูไม่ได้ไง อืม อ่าเห็นไหม
นี่ขอขอบคุณ
มีมีดนตรีตะดะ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 
ช่องห้าก็มาออกทีวีช่องเจ็ด
ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราเดิน
นะเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้อย่างที่บอกไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่คลองเตยก็
ทาง ไปหาซื้ออะไรกินดีแต่ว่าเพิ่งกินข้าวมา เพราะว่าเรากินข้าวมาจากสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะหนึ่งรอบ
นะอยู่ลาดพร้าว อยู่หน้ารามคำแหงก็มา
พอกินเสร็จปุ๊บก็นั่งรถมาเลยเนี่ยก็เลย
ข้อมูลข่าวสารเรานั้นออกสื่อมวลชน
แล้วไม่ใช่ว่ากินข้าวมากินบุฟเฟ่มา
สามห้าเจ็ดเก้าออกทุกช่องครับ
<laughs> กินบุฟเฟ่มาแบบ เยอะมาก
เมื่อวานช่องห้ามาเก็บบันทึกภาพสำหรับกิจกรรมที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มาแล้วจะกินอะไรได้ไหมนะเดี๋ยวเราต้องรอให้มันย่อยก่อนแต่ว่า
นะครับ ออกข่าว
ของถูกมากเลยนะทุกคนเพราะว่า
จึงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เมื่อสักครู่เราไปฝั่งทางนั้นใช่ไหม
มากันอย่างเนืองแน่นนะครับ
มีข้าวเหนียว
มากันอย่างเนืองแน่นถ้าพิธีกรไปสัมภาษณ์ว่ามาจากไหนบางคนก็บอกมาจากลาดพร้าวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละยี่สิบบาทเองอ๋ออันนี้จะมี จะมีการ
ครับบางคนก็บอกมาจากหน้ารามสี่สิบห้าหรือว่ามาไกล
ประกอบอาหาร อ๋อจะมีจะมาแข่งอาหารกันนะฮะ
ถามว่ามาอย่างไรบางท่านก็บอกว่ามาโดยเรือบางท่านก็บอกมาด้วยรถไฟฟ้าบางท่านก็บอกว่าเดินมา
อ๋อ มีแข่งอาหารกันด้วย ปะหมี ไปเดี๋ยวเดินดูด้านนี้
นะครับก็อีกหนึ่งครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้
แล้วก็ซื้อของเลยดีกว่าเนาะ
จัดสรรงบประมาณตรงนี้นะครับเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยการจัดกิจกรรมรอบเกาะกรุงรัตนโกสินท่ร์นะครับ
เพื่อความแบบ รวดเร็ว นี เดี๋ยวซื้อขนมฝรั่งกุดีจีน
สิบทีมนะครับขอให้ standby และเตรียมความพร้อมที่บริเวณด้าน
อ๋ออันนี้ครับ เอาอันหนึ่ง นี่ตอนนี้เราซื้อมาแล้วนะครับก็จะเป็น
ใน นี้นะครับ
ขนมฝรั่งกุดีจีนห่อละสี่สิบบาทนะครับ
โดยทางทีมงานได้จัดเตรียมนะครับวัตถุดิบเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ให้
ถ้าใครอยากกินก็ลองแวะมาได้นะ อันนี้คือเป็นทางออกแล้วนะ
ท่านมามือเปล่ากับทักษะ
เดี๋ยวลองเดินดู
และฝีมือ
เผื่อว่าเราพลาดอะไรไปตอนที่เราเดินเข้ามาอ๋อร้านน้ำ
ท่าน และโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบใจทีมรอดอเนาะทีมรอดอ
อืม มีอะไรอีกไหม
เรามา
น่าจะไม่มีละแล้วก็มีขนมด้านใน
สองสี่
เมื่อสักครู่ มีไอติมมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
เทคนิคมีนบุรี
เดี๋ยวรอดูการแสดงทุกคน อันนี้แหละก็คือบรรยากาศทั้งหมดโอ้สวยจังตรงเนี้ย
ที่ได้จัดสรร ทีมอำนวยความสะดวกนักเรียนอาชีวะจิตอาสา
<laughs> สวยจัง เนาะ
นะครับรอดอได้ยินเสียงครูไหมถ้าได้ยินเสียงครูยกมือขวาขึ้นโอเคครับรอดอจากวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับมาอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ไป เดินดูเดินดูไปกินกาหรือเราจะไปกินกาแฟตรงนี้ดีเพราะว่า
รอดอเห็นพ่อแม่ พี่น้องบางคนถือของหนักก็วิ่งเข้าไปช่วย
เนี่ยร้านนี้
รวมถึงเรื่องของโบกที่จอดรถก็ไปช่วยกันไปครับยัง
แต่ถ้าเรากินกาแฟมันก็จะไม่หลับใช่ไหม หรือเปล่า กาแฟชาเขียวนมเย็น เนี่ยเดี๋ยวรอดูการแสดงน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนี่แหละที่จะเริ่มมีการแสดง ถ้าแบบอยู่ไปอยู่ไปหิวก็ หาซื้ออะไรกินแถวนี้แหละ <laughs> เนี่ย สามารถขึ้นไปบนนั้นได้นะแต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ขึ้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวปวดขา ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย เดินตลอดเลย เออประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งว่าเรา เอ่อจะมีอะไรน่าสนใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบซุ้มอาหารต่างๆนะหรือว่าเข้าไปดูในเขามอไปหาซื้อของกินในเขามออีกรอบหนึ่งดีกว่า น่าจะประมาณนี้แหละ ไปทุกคน เดี๋ยวเรา ออกไปทางฝั่งนี้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มแบบว่ามีคนทยอยมาเอ่อ ให้มางานมาอะไรเงี้ยกันเต็มที่แล้วเราก็ จะเดินย้อนออกไปเพื่อไปเดิน เอ่อริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละภายในงานเขาก็จะมีแบบจุด ต่างๆตามที่แบบพาไปเดินเล่นเล็กๆน้อยๆเนาะ น้องแมว เนี่ย <laughs> แมวเยอะจังเมียว เมียว อุ๊ย ตัวนี้ก็เป็น จุด นี่นะฮะ สะพาน มีแบบบรรยากาศโอ้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะ นี่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนั้นเป็นวัดอรุณนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินละ ตรงนู้นก็เป็นบทเป็นวัดซันตาครูซ วัดกัลยาณมิตรวัดอรุณต่อกันเลยนะ ตรงนู้นเป็นท่าเรือราชินีนะครับ สวยจัง อันนี้ก็คือ จริงๆอ่ะเข้าได้แล้วนะเพราะว่าเขาก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เอาป้ายออก <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินดู อ๋อ เนี่ยตอนนี้เขาก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ สวยมาก ทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ให้ดูประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะก็จะแบบไปทาง สะพานพุทธแล้วก็เดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้าใต้ดินไป แถวๆตลาดดอกไม้ไปซื้อดอกไม้ไปอะไรเงี้ยนะครับก็จะไปเดินเล่น ให้ดูบรรยากาศสวยมาก เจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครมีสถานที่ตรงไหนที่อยากให้ไปสามารถที่จะ inbox ไปที่เพจ Sunny ontour ได้นะครับว่ามีงานที่ไหนบ้างนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย